ความเคลื่อนไหวของสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แฟนฟุตบอลก็คงทราบดีนะครับว่าพวกเขาก็ได้มีการซื้อที่ดินฝั่งที่โล่งนะครับตรงข้ามฝั่งอัฒจันทร์ main stand นะครับเพื่อสร้างอัฒจันทร์ให้ครบทั้งสี่ด้านแล้วก็มีการดำเนินการไปตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดเขาก็มีการเผยแพร่ภาพนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆของการทำอัฒจันทร์นะครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าการทำอัฒจันทร์ฝั่งที่สี่ของสโมสรทำได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับล่าสุดก็ได้มีการขึ้นโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการดำเนินการสร้างเนี่ยเขาก็มีการทำโครงเหล็กขึ้นมานะครับแล้วก็อัฒจันทร์เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆโครงเหล็กนั่นนะครับถ้าใครคิดไม่ออกนะครับมันก็เป็นสไตล์คล้ายๆสนามของบุรีรัมย์สนามของราชบุรีนะครับที่เป็นโครงสร้างเป็นตัวต่ออยู่แล้วนะครับก็สามารถดำเนินการเอาพวกชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันได้เลยนะครับซึ่งการใช้ขั้นตอนแบบนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเชื่อว่าการดำเนินการเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามเวลาที่กำหนดไว้นั่นก็คือทางสโมสรจะเปิดใช้งานนะครับอัฒจันทร์ฝั่งที่สี่แล้วก็จะทำให้สโมสรสามารถใช้สนาม บี จี Stadium เนี่ยให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับก็ในช่วงการแข่งขันศึกบอลลิโวไทยลีกในช่วงเลกที่สองหรือว่าต้นปีหน้านั่นเองนะครับนั่นจะทำให้เมื่อสนาม บี จี Stadium นะครับสร้างเสร็จมีอัฒจันทร์ครบสี่ด้านแล้วนะครับก็จะเพิ่มความจุจากเดิม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ที่นั่งนะครับเพิ่มไปอีก ห้าพัน ที่นั่งก็จะสามารถจุเพิ่มผู้คนแล้วก็แฟนบอลได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่งเลยทีเดียวนะครับก็จะทำให้สนามมีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากขึ้นด้วยนะครับเมื่อสโมสรสร้างสนามแล้วนะครับแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยก็อยากเห็นมานานแล้วเมื่อ บี จี สนามครบสี่ด้านมันจะสวยแค่ไหนนะครับก็ไปติดตามรอดูแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อสร้างสี่ด้านแล้วก็ไปสนับสนุนแล้วก็ไปดูบรรยากาศในสนามกันให้เต็มความจุด้วยนะครับเชื่อว่าน่าจะทำให้บรรยากาศในสนามเนี่ยมันคึกคักแล้วก็บรรยากาศไม่แตกต่างจากฟุตบอลต่างประเทศอย่างแน่นอนครับส่วนข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานก็ลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็คงยิ้มแก้มปริกันไม่น้อยเพราะว่าขุมกำลังตัวหลักหลายๆคนก็ลงฝึกซ้อมกันได้อย่างไร้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเควินดีรมรำนะครับแต่ว่าเควินเนี่ยอาจจะมีการพันเทปนะครับบริเวณเข่าด้วยนะครับก็ต้องมารอดูว่าอาการของเขาเนี่ยจะบาดเจ็บหรือว่าพันบริเวณนั้นเพื่อประคองให้หัวเข่านั้นสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่หรืออย่างไรนะครับก็ต้องมารอดูเพราะว่า การตัดตัวของมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยก็สามารถตัดตัวผู้เล่นได้สามคนนะครับก่อนที่จะลงสนามเจอกับจีนอย่างไรก็ตามนะครับจุดไคลแม็กซ์แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของแฟนฟุตบอลก็คงหนีไม่พ้นการโฟกัสที่ธีรศิลป์แดงดาครับธีรศิลป์แดงดาเนี่ยไม่ลงสนามให้กับ บีจีปทุมยูไนเต็ดมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีข้อสงสัยกันว่าเอาแล้วทำไมมาโน่ โพลกิ้งถึงเรียกตัวกองหน้าวัยสามสิบห้าปีมาติดทัพช้างศึกเพื่อลงแข่งขันฟุตบอลโลกทั้งสองนัดในการเจอจีนแล้วก็เจอกับสิงคโปร์นะครับแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็มีการพูดคุยกันเพื่อที่จะเก็บมุ้ยนะครับไว้ที่จะเจอกับจีนแล้วก็เจอกับสิงคโปร์ซึ่งมาโน่ โพลกิ้งนะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยเขาก็มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการพูดคุยกับทางธีรศิลป์ตลอดนะครับธีรศิลป์เองก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะช่วยลงสนามช่วยทีมชาติไทยนะครับซึ่งมาโน่เองนะครับก็บอกว่ามีทีมงานที่ดูแลรักษาการบาดเจ็บธีรศิลป์แดงดาแบบชนิดเป็นเงาเลยนะครับตามประกบติดแล้วก็มีการติดตามแบบเรียกได้ว่ามีแพทย์ส่วนตัวเลยอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อดูแลแบบวันต่อวันแล้วก็ทำให้มุ้ยมีสภาพร่างกายที่ดีที่สุดในการลงสนามนะครับซึ่งมาโน่เองเนี่ยก็บอกนะครับว่ามุ้ยเป็นนักเตะคนสำคัญโดยเฉพาะในเกมรุกของทีมชาติไทยแล้วก็ต้องการใช้มุ้ยนะครับแม้ว่าสภาพร่างกายของมุ้ยจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างน้อยที่สุดหากมุ้ยพร้อมลงสนามแค่สิบนาทีหรือห้านาทีก็เพียงพอที่จะช่วยทีมชาติไทยนะครับดังนั้นทางมาโน่เองก็จะใช้ความสามารถแล้วก็ใช้เซนส์แล้วก็เทคนิคการทำประตูที่สุดคมนะครับของมุ้ยเนี่ยในช่วงสถานการณ์ที่บีบบังคับเท่านั้นในกรณีที่สภาพร่างกายของธีรศิลป์เองนะครับไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกองหน้าคนอื่นอย่างสุพนัทหรือว่าสุภชัยก็น่าจะเป็นแกนหลักลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้กับทีมชาติไทยในกรณีที่ไม่เจ็บแล้วก็ถอนตัวไปเสียก่อนนะครับนี่ก็เป็นแผนงานของมาโน่ โพลกิ้งก็ติดตามวันต่อวันนะครับเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะทีมชาติไทยว่าจะมีใครเจ็บเพิ่มหรือว่าถอนตัวไปหรือเปล่านะครับก็ภาวนาว่าให้นักเตะทุกคนเนี่ยมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะครับซึ่งวันนี้นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เดินทางมาจากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับหลังเสร็จฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็นักเตะอย่างสุภชัยใจเด็ดก็จะตบเท้าเข้ามารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนะครับส่วนนักเตะจากเจลีกนะครับสุภโชคสารชาติเอกฤทธิ์ปัญญารวมไปถึงเอเลียสดอลลอนะครับก็จะมารายงานตัวอย่างช้าที่สุดก็ประมาณวันจันทร์นะครับเพราะว่ามีคิวลงสนามในเกมลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้อยู่นะครับเศรษฐีน้ำมันซาอุดิอาระเบียทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปเอเชียนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่จะลงฟาดแข่งกันในช่วงต้นปีหน้านี้นะครับล่าสุดพวกเขาก็ได้มีการแต่งตั้งยาย่า ตูเร่ครับอดีตกองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับของสโมสร บาร์เซโลนาแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็เป็นมือขวาของโรเบโตมันชินีกุนซือชาวอิตาเลียนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางตูเร่กับโรเบโตมันชินีนะครับเคยร่วมงานกันมาก่อนสมัยที่อยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับในการพาทีมเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองนะครับโดยตูเร่นะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าโรเบโตมันชินีเนี่ยมีการทาบทามตัวเขาให้มาร่วมงานเพื่อสานฝันโปรเจกต์ใหญ่กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นสตาฟโค้ชของสตาดองลีแอชนะครับทีมในลีกของเบลเยียมซึ่งแน่นอนนะครับการออกจากลีแอชเป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องย้ายทีมแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขานะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ติดตามผลงานของโรเบโตมันชินีมาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็การร่วมงานกับโรเบโตมันชินีก็น่าจะทำให้เขาพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านของงานโค้ชนะครับนอกจากนี้นะครับการที่ทางตูเร่นะครับเป็นชาวมุสลิมด้วยนะครับเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าการที่เขาได้ไปทำงานในประเทศมุสลิมเป็นครั้งแรกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาอยากทำมาโดยตลอดนะครับตอนนี้เขาแทบที่จะรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะไปทำงานกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็เป็นงานที่ตื่นเต้นสำหรับเขาครับซึ่งทางตูเล่นะครับก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณสตาร์ลองลีแอชนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็การที่เขามาอยู่กับทีมเนี่ยก็สร้างความผูกพันเป็นพิเศษสำหรับตัวเขามากนะครับแล้วก็แฟนบอลที่นี่ก็น่าทึ่งมากนะครับแล้วก็ทุกคนก็หนุนหลังตัวเขาแล้วก็สโมสรอย่างเหลือเชื่อนะครับแล้วก็เขาก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับตัวเขาด้วยครับสำหรับยาย่า ตูเร่นะครับแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ผันตัวเองไปเส้นทางโค้ชนะครับเคยเป็นสตาฟโค้ชของโอลิมปิกโดเนกนะครับในยูเครนแล้วก็ไปทำงานในรัสเซียกับอักมักรัสนีครับรวมไปถึงเป็นสตาฟโค้ชของเยาวชนสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์อีกด้วยนะครับล่าสุดก็เป็นสตาฟโค้ชของซาดารีแอชแล้วก็เพิ่งอำลาสโมสรไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็อยู่ในสายเดียวกันนะครับกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพซึ่งจะเจอกับทีมชาติไทยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็การเตรียมทีมของซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าเป็นการเตรียมงานใหญ่นะครับโดยเฉพาะสิ่งที่พวกเขาวางเป้าหมายไว้นั่นก็คือการเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียอีกครั้งแล้วก็การเป็นการสร้างทีมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอีกด้วยนะครับดังนั้นการได้มันเชนี่แล้วก็ยาย่า ตูเร่มาร่วมทีมน่าจะเป็นการสร้างทีมในระยะยาวแล้วก็เป็นการวางแผนแล้วก็วางโครงสร้างสำหรับทีมในอนาคตอีกด้วยนะครับส่วนการเจอกับทีมชาติไทยจะเป็นงานหนักสำหรับทัพช้างศึกมากแค่ไหนนะครับก็ต้องรอติดตามรับชมแล้วก็เชียร์กันต่อไปครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับ